ตำนานกุมารเทพ ไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ ความเชื่อและความศรัทธาในแต่ละพื้นที่ แต่ละภูมิภาคในประเทศไทยนั้นมีมากมายหลายแบบแตกต่างกันไป ซึ่งความเชื่อและความศรัทธาล้วนแล้วแต่มีประวัติความเป็นมาแทบทั้งสิ้น ดังเช่น วัดเจดีย์ไอ้ไข่ อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช จากเรื่องราวเสียงที่ร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ ขออะไรก็ได้สมหวังทุกอย่าง รูปไม้แกะสลักของเด็กชายอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ ตั้งอยู่ในศาลาในวัดเจดีย์ ที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณวัดแห่งนี้ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านตั้งแต่ในละแวกใกล้วัด ไปจนถึงต่างจังหวัดในแถบภาคใต้ จากศรัทธาที่เชื่อกันว่า ขอได้ไหว้รับ โดยเฉพาะโชคลาภและการค้าขาย วัดเจดีย์ก็ไม่แตกต่างกับวัดทั่วๆไปในประเทศไทย แต่สิ่งที่แปลกและเป็นที่เคารพศรัทธานับถือของชาวบ้านในละแวกนั้น และผู้คนทั่วสารทิศคือไอ้ไข่ มีการเล่าสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่า สถานที่ตั้งวัดเจดีย์ปัจจุบันนั้น เมื่อก่อนได้มีหลวงปู่ทวด ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ดังสายปักใต้ได้มาปักกลด เดินธุดงค์อยู่บริเวณนั้น ส่วนไอ้ไข่นั้นเป็นวิญญาณเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ เป็นลูกศิษย์ซึ่งติดตามหลวงปู่ทวด เมื่อหลวงปู่ทวดมาถึงสถานที่ดังกล่าวกลับพบว่ามีทรัพย์สมบัติและศาสนสถานที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ให้ไอ้ไข่สิงสถิตเฝ้าทรัพย์สมบัติดังกล่าว วิญญาณดวงนี้จึงเฝ้าดูแลปกปักรักษาทรัพย์สินของแผ่นดิน อยู่ที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่นั้นมา และหมู่บ้านนั้นภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านโพเสด็จจวบเท่าปัจจุบัน วัดเจดีย์เมื่อก่อนเป็นวัดที่รกร้างมาประมาณ หนึ่งพัน ปีแล้ว ได้บูรณะใหม่เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ซึ่งที่ที่กำลังก่อสร้างอุโบสถอยู่นั้น เมื่อก่อนเป็นเจดีย์รกร้าง ชาวบ้านไม่กล้าเข้าไป หลังจากปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ผู้ใดที่เข้ามานอนพักค้างแรมภายในบริเวณวัดเจดีย์ ถ้าไม่เอ่ยชื่อหรือบอกกล่าว หรือขอขมาต่อไอ้ไข่แล้วจะนอนไม่ได้ มีการก่อกวนทั้งคืน เช่น เมื่อทำท่าจะหลับจะมีเด็กเอามือมาตีศีรษะบ้าง ดึงขาดึงแขนบ้าง ก่อกวนตามประสาแบบเด็กๆทั้งคืน ประวัติของไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือตาไข่วัดเจดีย์ทำไมถึงเรียกชื่อแตกต่างกัน ได้รับคำตอบว่าเมื่อพิจารณาอายุของไอ้ไข่แล้วอายุหลายปีแล้ว ชาวบ้านเชื่อว่าคงไม่เหมาะสมที่ลูกหลานเด็กรุ่นใหม่จะเรียกไอ้ไข่ สมควรเรียกตาไข่ ซึ่งน่าจะเหมาะสมกว่าคำว่าไอ้ไข่เพิ่งมาเรียกเอาตอนพ่อเที่ยงแกะสลักรูปไม้แล้ว เหตุผลว่าอาจารย์เที่ยงหรือผู้ใหญ่เที่ยงนิมิตว่ามีเด็กไปบอกให้สร้างรูปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในนิมิตเมื่อเห็นเด็กแก้ผ้าเปลือยกายกับพระจีวรสีคล้ำไปยืนให้เห็นในนิมิต และเอ่ยปากว่าแกะรูปเราให้ที เราจะได้มีที่อาศัยอยู่เป็นหลักแหล่ง ตาเที่ยงถามว่าใครหรือนี่ เด็กในนิมิตจึงบอกว่าเราไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ ตั้งแต่นั้นมาจึงได้รู้ว่าเด็กวัดนี้ชื่อไอ้ไข่ รูปไม้แกะสลักเป็นรูปเด็กอายุประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ สวมชุดลายพรางทหาร สวมแว่นตาดำ ซึ่งมาจากสิ่งของที่ชาวบ้านที่นับถือศรัทธานำมาถวายแก้บน สังเกตบริเวณปากทางเข้าวัดจะมีรูปปั้นไก่ชนจำนวนมากวางอยู่บริเวณใกล้กับปากทางเข้าวัด และใกล้ๆกันมีร่องรอยการจุดประทัด เศษชิ้นส่วนของประทัดกองอยู่เป็นเนินสูง และมีผู้คนเข้าออกมาไหว้พระ และต่อด้วยไหว้แก้บนกับรูปแกะสลักไอ้ไข่ จุดประทัดกันอยู่เนืองๆ คงแสดงถึงเหตุผลว่า หรือความเชื่ออะไรบางอย่าง แต่วันดีคืนดี แม้ในปัจจุบัน ยังมีคนเห็นเด็กวิ่งเล่นในวัด หรือปรากฏร่างเด็กให้เห็น หรือมีเสียงเด็กให้ได้ยิน หรือปรากฏแก่ผู้ที่มานอนวัดเจดีย์แบบครึ่งหลับครึ่งตื่น รูปแกะสลักด้วยไม้ดังกล่าวประดิษฐานอยู่ที่กุฏิ มีคนกราบไหว้บูชาขอพรบนบานศาลกล่าว ขอให้มีโชคได้โชคได้ลาภในการเสี่ยงดวงเล่นพนันขันต่อ หรือขอให้ช่วยเรียกคนให้มาซื้อของ หรือให้ทำยอดให้ได้ตามเป้า หรือของหายขอให้ช่วยหา หรือขอให้ช่วยปกป้องภัยนานา แล้วนำสิ่งของมาแก้บนไม่ได้เว้นแต่ละวัน โดยเฉพาะนักเสี่ยงโชคก็เยอะด้วยเช่นกัน ในวัดเจดีย์เต็มไปด้วยสิ่งของที่ผู้เลื่อมใสศรัทธาเอามาแก้บน เช่น รูปไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆ ส่วนบริเวณที่ให้จุดประทัดก็มีเศษประทัดกองสูงเป็นเนินเขาย่อมๆ บ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ไข่ และแสดงถึงผลสัมฤทธิ์จากผู้ที่มาขอแล้วได้รับจากไอ้ไข่ ทุกวันผู้คนต่างหลั่งไหลไปขอพรจากไอ้ไข่ ครั้นถึงวันสงกรานต์ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนของทุกปี มีการจัดงานบุญ คณะกรรมการวัดนำรูปมาประดิษฐานอย่างประรำพิธี ให้คนสรงน้ำพระแล้วอาบน้ำไอ้ไข่ ขอพรด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เทพแห่งสามัญชนสัตว์ จะเป็นเรื่องสำคัญมากเท่าที่ประสบและเจอมาเมื่อบนบานศาลกล่าวอะไร ก็ต้องนำสิ่งของนั้นมาแก้บนด้วย ขอให้ไหว้รับอย่างแน่นอน วิญญาณเด็กน้อยดวงนี้เป็นที่พึ่งทางใจของทุกคนที่เลื่อมใส บารมีของเด็กน้อยที่เรียกว่าเป็นเด็กวัด ได้รวบรวมศรัทธาจากมวลชน เป็นวัดเจดีย์ที่สวยงาม มั่นคง ดำรงพระพุทธศาสนาสืบไป